บีแหลมสิงห์ทีวีและออนไลน์สเตชันครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บันทึกพรีเมียร์ลีกแมตช์เดย์ที่ แปด ผู้พันฝูงยังคงเป็นหงส์แดงลิเวอร์พูลเหมือนเดิมครับ ขณะเดียวกันเหลือเพียงแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียวเท่านั้นที่ยังไม่รู้จักคำว่าแพ้ เนื่องจากอาร์เซนอลนั้นบุกไปแพ้บอร์นมัธนะครับ ส่วน สี่ ทีมก็ยังไม่ชนะใครเหมือนเดิม ติดตามกันเลยพิทิศเอ้ย <laughs> สองร้อย บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ท่านผู้ชมครับ แมตช์เดย์ที่ แปด จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เกมการเตะในวันเสาร์มีใบแดงมากถึง ห้า ใบนะครับ จาก ห้า สนาม ถือเป็นสถิติการโดนใบแดงและแจกใบแดงมากที่สุดในการเตะวันเดียว นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันสิบห้า หรือเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว เกมสำคัญนะครับ นั่นก็คืออาร์เซนอลนั้นบุกไปแพ้บอร์นมัธศูนย์ประตูต่อสอง พวกเขาแพ้นัดแรกของฤดูกาลนี้ และเป็นการพ่ายแพ้นอกบ้านครั้งแรกตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ไปแพ้ฟูแล่ม หนึ่งสอง สาเหตุสำคัญก็มาจากลูกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่โดนไล่ออกนะครับสำหรับวิลเลียมซาลิบานะครับ อาร์เซนอลนั้นมี สิบเจ็ด คะแนนเท่าเดิมนะครับ อยู่ในอันดับที่ สาม ชวดขึ้นจากฝูงอย่างน่าเสียดายในช่วงวันเสาร์ ขณะที่จิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้คัมแบ็กจากการตามหลังเซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์ประตูต่อสอง ในครึ่งแรก กลับมาชนะครับ สาม ประตูต่อสอง นาทีที่ เก้าสิบ บวกแปด ครับจากจอร์แดนอายิวทำให้พวกเขานั้นคว้าชัยชนะนอกบ้านในเป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ครับ แล้วเก็บชัยชนะนัดที่สอง จากการคัมแบ็กสู่พรีเมียร์ลีก
ไปก่อนครับมาแรมซี่ไม่ยอมให้
ฝากฝั่งของเฮียเลี้ยงครับ แอสตันวิลล่าทีมจากพระรามเก้าคาเฟ่
บีแย่งได้ แล้ว เจอร์สครับ
ออกสตาร์ทดีที่สุดในรอบยี่สิบหกปีครับ
ยัง เลี้ยงต่อไม่ได้
ด้วยการบุกไปเอาชนะฟูแล่มถึงถิ่นคาเวนคอตเทจ
แรมซี่ ดีเปิดเข้ามา
สาม ประตูต่อหนึ่ง พวกเขาออกสตาร์ท แปด เกมแรกเนี่ยดีที่สุดตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง เก้าสิบเก้า นะครับ
โอ้พยายามจะ
แล้วก็เฮียแป๋งครับ
กลายเป็นว่า
เอเมียโนมาร์ติเนสเซฟจุดโทษได้เป็นครั้งที่สี่
เนี่ยคือด้วยความที่เพิ่งมาแล้ว
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับทีมดังแห่งมิดแลนด์
จังหวะอะไรต่างๆมันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ
มาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับฮึดกลับมาคว้าชัยชนะได้สำเร็จในการเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ พวกเขาโดนทีมเยือนนำก่อน แล้วมาได้ สอง ประตูในครึ่งหลังจากอเลฮันโดกานาโช และอีกลูกหนึ่งเป็นประตูชัยครับจากรัสมุสฮอยลุนนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยหยุดสถิติยิงใครไม่ได้ในถิ่นตัวเองเอาไว้ที่ สามร้อยสิบหก นาทีครับ ก็ทำให้แฟนบอลดีใจคลั่งเลยครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะเอริกเทนฮากเนี่ยโหวิกปลิวเลยครับ ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับลงเล่นในวันอาทิตย์คู่แรกทำสถิติไม่แพ้ใคร สามสิบเอ็ด นัดติดต่อกันหลังจากบุกไปเฉือนเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สทีมบ๊วยลงได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับได้ประตูชัยจากจอห์นสโตนนาทีที่ เก้าสิบ บวกห้านะครับบีติดตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปโดยพวกเขาอยู่อันดับสองตามหลังลิเวอร์พูลหนึ่งคะแนน แฟนบอลก็บอกว่า บางคนนะฮะบอกว่าลูกนี้ไม่ล้ำหน้าเหรอมันจะล้ำได้ไงครับลูกเตะมุมมันไม่มีล้ำหน้าอยู่แล้วนะครับ จะบ้าหรือไง จ่าฝูงครับยังคงเป็นลิเวอร์พูลที่ประดับยศอยู่ครับเปิดรัง Anfield บทเอาชนะเชลซีไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับโมเมดซาลาห์ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพังประตูใส่ทีมบิ๊กซิกมากที่สุด หกสิบเอ็ด ประตูครับและขึ้นทำเนียบยิงในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดเป็นอันดับที่เก้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง ประตูเท่ากับเจเมนเดโฟผู้ทำประตูชัยก็คือเคอร์ติสโจนครับฉลองการได้ลูกสาวมาหมาดๆ ปิดท้ายนะครับก็คือ Monday Night Football Nottingham Forest ลงเตะใน City Ground เอาชนะคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทำให้พาเลซนั้นไม่ชนะใครในลีกยาวนานถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าวันเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ ยิงได้แค่ห้าประตูน้อยที่สุดในลีกครับแล้วก็ออกสตาร์ทย่ำแย่ที่สุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เป็นต้นมา สรุปผลทุกคู่ประจำสัปดาห์ครับขอเชิญอาร์เนอร์สล็อตมาเป็นคนพูดนะครับสเปอร์เอาชนะเวสต์แฮมไปสี่ประตูต่อหนึ่งแมนยูชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแพ้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนศูนย์หนึ่ง เซาท์แฮมป์ตันแพ้เลสเตอร์ซิตี้ สองสาม อิปสวิชทาวน์แพ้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 เอเวอร์ตันศูนย์ประตูต่อสอง บอร์นมัธชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ คนแถวบ้านเลี้ยงอาร์เซนอลนะฝรั่งเลี้ยงอาร์เซนอล วูฟแฮมตันแพ้แมนซิตี้ หนึ่งสอง ลิเวอร์พูลชนะเชลซี สองหนึ่งมันทรมานไปไหมเนี่ยแล้วก็ฟอเรสต์ชนะพาเลส หนึ่งศูนย์ ครับผม แล้วก็ผ่านพ้นไปแล้วแปดนัดนะครับ มาดูสรุปตารางคะแนนครับโดยพี่บุญมาสีแห้งครับ
ลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน แมนซิตี้มี ยี่สิบ คะแนน อาร์เซนอลกับวิลล่ามีทีมละ สิบเจ็ด คะแนน ส่วนทีมที่ยังไม่ชนะใครมี สี่ ทีมประกอบด้วย อิปสวิชทาวน์มี สี่ แต้ม พาเลสมี สาม แต้ม <coughs> เซาแธมป์ตันมี หนึ่ง แต้ม และวูฟมี หนึ่ง แต้ม บุญไปสีแห้งไม่ได้อ่าน
และนี่คือทั้งหมดนะครับของบันทึกพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์นี้เป็นแมตช์ที่แปดลิเวอร์พูลยังนำจ่าฝูงอยู่ครับถ้าชื่นชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ต้องพิมพ์อะไรมาก็ได้ครับผม ขอบคุณฟาร์มเฮาส์และสิงห์คอร์ปอเรชั่นด้วยจ้าสวัสดีปินปีนสองร้อย
ออกนำอีกรอบ
อัพแอร์
หลังจากโดนตีเสมอไปได้แป๊บเดียว
ยอดเยี่ยมเลยครับผม
เพิ่งได้ประตูตีเสมอ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกไอ้ทิศ ตะลุยแดนอังกฤษ เขียนบันทึกเจาะลึกเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์จากยอดปัจเจกบุคคลแห่ง Anfield บีแหลมสิงห์กันใจเสนอ หนังสือบอลฉบับสตอรี่สีแดงเล่ม สาม From Kop End to Kop End อัจฉริยะต้องบันทึก สั่งจองวันนี้ที่ ไลน์ Official at B E E L A M S I N G Inbox Facebook บีแหลมสิงห์แฟนเพจ หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง จองได้เลยนะจ๊ะ อ่านวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อ่านอีกนะพิทิศเอ้ย ชมสดครบทุกแมตช์ความคมชัดระดับ เอช ดี ไม่พลาดทุกการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ True Vision Now สมัครได้แล้ววันนี้ สามารถคลิกลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลย